สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ มือใหม่อย่าหาทำนะครับผม ตัดสินใจผิด จบนะครับ อันนี้มาชมทุเรียนของน้องสาวนะครับ ซึ่ง แตกยอดอ่อน นะครับ แล้วเจอว่า มีแมลงเล็ก เล็กๆรบกวนมากัดกินยอดนะครับ ด้วยความ เป็นห่วงทุเรียนกลัวทุเรียนจะถูก แมลงกัดกินนะครับผม รีบไปเอาน้ำมันควันไม้ น้ำควันไม้นะครับผสมน้ำฉีดนะครับ ฉีด หลังจากนั้นแค่ข้ามคืน นะครับ ข้ามคืนดูใบครับ ยอดทุเรียน ใบอ่อนๆ เจอน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้นะครับ เหี่ยวแห้งทันตาเห็นเลยครับผมดูฮะ น้ำส้มควันไม้นี่มีรสมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม แทนที่จะช่วยไล่แมลง กลับกลายมาเป็นผลร้ายกับ ยอดอ่อนของทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นแทบทุกต้นนะครับ น้องสาว ทุเรียนมือใหม่นะครับผม น้ำส้มควันไม้นี่ควรจะใช้ช่วงที่ ใบเนี่ย เป็นเพสลาดนะครับ ใบอ่อนเป็นเพสลาดแล้วเนี่ยถึงจะใช้ได้และใช้ในปริมาณที่ ไม่เข้มข้นจนเกินไปนะครับ ใช้เข้มข้นมากผลก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยดูไหม้สุกเลยครับผม นะฮะ เป็นหลายต้นนะครับ น่าสงสารเลยนะครับ หวังที่จะช่วย นะครับ ตอนนี้น้องสาวแก้ไขนะครับแก้ไขผมให้น้องสาวแก้ไขโดยใช้ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับผสมน้ำ ฉีดนะฮะ เพื่อเพิ่มความกระปรี้กระเป๋านะครับ ไม่ให้มันเฉาเร็วจนเกินไปนะครับดูอันนี้ก็เริ่มเริ่มจะไหม้นะครับเนี่ย เนี่ยไหม้กรอบแล้วครับ เห็นไหม หลุดเลยฮะ จากงามๆครับ เจอแมลง เจอแมลง จากกำจัดแมลง ดู เปื่อยเลยครับผม ไหม้ดำเลยครับ เมื่อวานนี้ยังดูดีอยู่ครับ อย่าหาทำนะครับทุเรียนมือใหม่ครับผม ผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่อย่าหาทำนะครับผม ใช้ น้ำส้มควันไม้ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์นะครับผม แต่ใช้ให้ถูกจังหวะนะครับ และใช้ในปริมาณที่เหมาะสมครับผม ถ้าใช้ไม่ถูกจังหวะแล้วก็ใช้ปริมาณที่มากจนเกินไป ผลก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผมใบไหม้เปื่อยนะครับ นี่หลุดแล้วครับหลุดหมดนี่นี่หลุดใบร่วงหมด นะครับ ใบไหม้หมดครับผม น้ำส้มควันไม้ ร้ายมากกว่าที่คุณคิด ถ้าใช้ไม่ถูกวิธี โอเคครับผม ถ่ายทอด ประสบการณ์ครับ ลองผิดลองถูกกันไป กว่าจะได้ทุเรียนมาให้ออกลูกออกผลสักต้นหนึ่งนี่ ยากลำบากแสนเข็ญนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณสวัสดีครับ